สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ พาคุณผู้ชมมาชมเจ้า KOMATSU PC160LC ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับเป็นรุ่น7รุ่น8หรือว่าอะไรยังไง แต่ถ้าเป็นลวดลายหรือว่าสติ๊กเกอร์เขาเป็นรุ่น8ครับ ก็น่าจะเป็นรุ่น8แล้วเนาะคุณผู้ชมนะ ปกติก็จะเห็นแต่200นะคุณผู้ชมนะปกติก็เจอแต่200วันนี้ก็ มาเห็น160ครับ ถือว่าความใหญ่ความโตพอๆกับ200คุณผู้ชม แต่ว่าตูดเขาจะสั้นกว่าครับตูดสั้นกว่า200ส่วนช่วงล่างนี่ก็ช่วงล่าง200เป๊ะเลยครับ เป็นช่วงล่าง LC ลูก roller 7ตัว carrier 2ตัวไบแท็ก80เซน ก็อากาศยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็ออกทรงครึ้มๆนะ ออกทรงครึ้มๆก็เปิดกระจกเปิดอะไรทำงานได้ครับ ก็ทำงานทำโคกหนองนาโมเดลคุณผู้ชม โคกหนองนาโมเดล ก็ขอบคุณครับขอบคุณทางทีมงานมากๆเลยนะครับที่อนุญาตหรือว่าเอื้อเฟื้อให้ทางช.วัชรพลเข้ามาถ่ายทำคลิปได้นะครับ โอ้เจอทีมงานดีๆเราเองก็ดีใจครับก็จะได้มีคลิปดีๆไปฝาก FC กัน ถ้าดูดีๆดูไกลๆนี่ แทบจะเป็น200นั่นแหละคุณผู้ชม เพราะว่าน้ำหนักตัวเขาอยู่ที่17ตันครึ่งนะครับ17.5ตัน ถ้าเป็น200รุ่น8ก็อยู่ที่20ตันกับอีก500กิโล ต่างกันอยู่ราวๆสัก3ตันครับ ก็เคยถ่ายครับเคยถ่ายรถขุดขนาด15ตันไปก่อนนะเจ้า PC 150รุ่น5ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกัน พอมาเจอ160รุ่น8 LC นี่ก็ ใหญ่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ ช่วงอาร์มนี่มันจะเป็นอาร์ม200คุณผู้ชม อาร์มนี่มันอาร์ม200เป๊ะเลย แต่ถ้าเป็นช่วงบูมมันจะมีความสั้นแล้วก็โค้งมากกว่าครับ แต่ว่าก็ความใหญ่นี่พอๆกันเลยครับ ถือว่าหารับชมได้ยากครับสำหรับเจ้า160นะ พอด้านข้างกันก็มีเจ้าน้องเล็กครับ PC 130 รุ่น 8 ก็ ทำงานอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตหรือว่าไปถ่ายเขาอยู่นะฮะ ก็ให้เป็น ตามสไตล์การรีวิวของช.วัชรพลครับก็จะมีคลิป เขาเรียกว่าเป็นคลิปแยกแล้วก็คลิปรวมนะครับหรือว่าคลิป VS จอดครับจอดตอนนี้ยังจอดอยู่นะเจ้า130เรา เดี๋ยวรอให้เขาทำงานเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปรวมกัน <laughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นปั๊มเดียวกันกับ200ไหมนะสำหรับเจ้า160เพราะว่าเขาใช้เป็นเครื่องยนต์4สูบครับ4สูบเครื่องยนต์4สูบ common rail เทอร์โบ ก็ รีดม้าหรือว่าปั่นแรงม้าได้115ตัว ก็บริเวณนี้นี่ครับคุณผู้ชมเป็นโรงไฟฟ้าผมเองก็เคยมาถ่ายมารีวิวไป ทีมงาน โชคถาวรนะคุณผู้ชมอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งด้านนู้นนี่เขาจะถมที่ไว้แล้วล่ะทีมงานโชคถาวรเขาถมไว้ ก็เป็นส่วนต่อเติมส่วนขยายอันนี้ก็บริเวณโดยรวมของหน้างานนะครับ ตรงนั้นก็จะมี เจ้า L40 หรือเปล่าหรือว่า L36 ก็ไม่แน่ใจนะครับ กำลังเกลี่ยทางอยู่ เจ้า130เราก็ ตั้งท่าแล้วครับตั้งท่าเตรียมจะขุดแล้ว ไกลๆนนก็มี130อีกคันหนึ่งนะคุณผู้ชมนนไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ไกลๆนี่ครับ มันบังอยู่ ก็ ถือว่าหายากครับหารับชมได้ยากเห็นแต่ป๋าชาติเจริญทรัพย์แกรีวิวแหละ สำหรับเจ้า160ถ้าติดสติกเกอร์เป็น200หรือว่ามองมาไกลๆก็คิดว่าเป็น200นั่นแหละคุณผู้ชม เพราะว่ามัน ผลเขาอะไรก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่ากระบอกกระเบิกนี่เขาจะเล็กกว่าครับกระบอกบูมกระบอกอาร์ม พอสำหรับเจ้า PC 160 LC นี่ก็ฟัดเหวี่ยงกันได้กับ Hitachi 160 หรือว่า 180 นะ 160 180 ก็ฟัดเหวี่ยงกันได้ครับกับเจ้า Hitachi หรือว่าถ้าไปฟัดเหวี่ยงกับเจ้า Caterpillar ก็ 315D 315D น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 18 ตัน คันนี้ก็ 17 ตัน 17.5 หรือว่า 17 ตันครึ่งครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันก็ฟัดเหวี่ยงกันได้ ถ้าเป็นน้ำหนักตัวเขาเนี่ยก็ถือว่าหนักน้อยกว่าเจ้า200 Mark III ไม่เยอะนะ200 Mark III นี่18 ตัน ส่วนตัวนี้17 ตันครึ่งก็ใกล้ๆเคียงกันครับ คนขับคุยโทรศัพท์ <laughs> ไม่ได้ถามทางพี่คนขับว่า คันนี้นี่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ แต่ว่าก็น่าจะออกมาตั้งแต่สมัยเขาเปิดตัวใหม่ๆแล้วมั้งนี่ ก็บริเวณหน้างานนี้ก็มีแมคโครยืนอยู่ด้วยกัน3คันหรือว่า3ตัวครับ KOMATSU PC 130 รุ่น 8 นี่2คัน แล้วก็จะเป็นพี่ใหญ่ 160 LC อีก1คัน ในโรงไฟฟ้าเองก็มีรถเยอะนะผู้ชมนะนี่มีเจ้าตัวเล็กนี่ครับทำงานเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อยนี่ เจ้าตัวเล็กน่าจะเป็น PC 20นะนี่ PC 20แล้วก็ด้านในนั้นจะมีคูโบต้านี่ครับเห็นอาร์มแวบๆอยู่นะครับคูโบต้า KX 91-3 แล้วก็ตรงนั้นเองเป็นอะไร มีแมคโครอีก2คันครับ PC 30แล้วก็จะเป็นน่าจะเป็น PC 100หรือว่า120ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่โอ้นี่ครับนี่ พวกกระบอกช่วงยกบูมอาร์มหรือว่า กระบอกต่างๆเขาเทียบเท่ากับรถ130 140เลยนะผู้ชมนะ เทียบเท่ากับรุ่นน้องเขาที่เป็นตัว130เลยครับ ถ้าเป็น200มันจะใหญ่กว่านี้ ผมมองดูเทียบใส่กันแล้วกระบอกเท่ากันเลย ก็ปกติแล้วนี่รถขนาด150 160จะถูกมองว่าเป็นรถกระเทินนะคุณผู้ชม ภาษาเขาเรียกว่าเป็นรถกระเทินหรือว่ารถตัวเลือกครับรถครึ่งกลางอะไรพวกนี้ครับ ความนิยมก็อาจจะไม่เท่าตัวใหญ่200หรือว่าถ้าเล่นก็เล่นตัวเล็ก130 120ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็100 200ไปเลย อะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าความเป็นจริงแล้วนี่ รถขนาด130นี่กับ160นี่ก็สามารถขึ้น12ล้อได้ครับ เอ้า เดี๋ยวเราก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า KOMATSU PC160LC รุ่น 8 ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าคลิปนี้ ลาแล้วครับ